ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้พามาลุ้นปลากับไปวีพี่น้องโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยพี่น้องมาละ อ่อนซ้อนครับพี่น้องครับวันนี้ครับ ลุ้นปลาอยู่คีรีมาศสุโขทัยครับพี่น้อง โอ้ ซ่อนครับปลา เดี๋ยวปรับกล้องปรับยังพี่น้องนั่งไกลๆกันเลยพี่น้องนี่ เอา ไกลๆนะครับ <laughs> น้ำมันลดลงครับพี่น้องเลย นี่ครับมองผมนั่งเป็นปูนนะ ส่ง 3-4 มือมาให้มันนำนึ่งถ่วมอยู่จ้อย นี่เนาะ องครักษ์ปวีครับ บรรยากาศก็ฮ้อนครับพี่น้องมานี่ เดี๋ยวมันก็ปวีก็มา ตุ่มแรกก็มาแล้วครับพี่น้อง เอ้าโดดดีบ่ครับรอบนี้ คือเงียบแต่เนาะรอบนี้
รอบนี้มีตัวเดียว
นี่ <laughs> ยังมีครับตัวหนึ่ง ครับเต็มคลองอยู่ครับวันนี้ปลามันขึ้นครับพุ่นละ หน้าไฟก็ติดดีครับโดดตุ่มตำตุ่มตำอยู่นะ โอ้ยครับข้างๆของพี่ทุ่ม พุ่นพี่น้อง ผม
อยากยก ยกเลย
ไปยกเดี๋ยวได้พาไปหาหมออีกครับป้า
เป็นไรอ่ะ
ปวดขา
อ๋อ
ครับก็เลยไม่ได้ยกแล้วฮะ
โอ้นี่ทั้งขาทั้งหลังเนี่ย
หยุดไม่ได้
ยกไม่ได้
<laughs>
อยากได้
ใจมากพี่น้อง <laughs> ปวดทั้งหลังปวดทั้งขานะครับ หยุดบ่ได้ครับเป็นคนอื่นเขายกเกิด คนเคยยกกับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขายไป4 โลแล้วครับ
อยากได้
ปวีครับเอา ไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว
ไปแต่แล้ว
ดูครับ ต่อออกมาพี่น้องไปนะมองทางสะพานครับสะพานลงไป <laughs> น้ำลงไปก็ต่อไปอีกพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสะพานครับผ่านไปผ่านมานะครับ อยู่ไกลๆ ข้างล่างป้านมหรือป้าดีอะป่ะข้างล่างป้านมหรือป้าดี
พอดี นมไงอยู่
โอ้ ติดปุ่มอยู่ครับ
ฝางเต้
<laughs>
ฝางเข้าเต้ เดี๋ยวลองเขียนดู ไม่ไหวก็ให้กลับนี่
เอาโดดแล้วพี่น้องโดดไปแล้ว สอง เดี๋ยวป้าวีบสิเปลี่ยนย่อพี่น้อง กี่ซองอะลุงอะ8
แต่เขานี่แหละ
เอ็นเกลียว
ไม่เกี่ยว
กลัวปลาขาดไหมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกยอไม่มีอ่ะมันขัดเพราะอะไรเนี่ย
อืม
มัดเป็นอะไร โหติดก็ไม่ขัดเนี่ย
ติดคูด คูดเขากระโดดติดไม่ขัด
เกี่ยวไม่ใช่เอ็น ธรรมดา มันควรเอาไว้
เดี๋ยวป้าวีบเปลี่ยน
เอาลงมานะ
ย่อพี่น้องเดี๋ยวลบป้าวีบครับ จ้อย ตื่น <laughs> นี่เนาะ โน่เห็น เนี่ย
เอาลงมาตรงนี้ฮะ
ครับต้นตะกบว่าสิเป็นโฮมก็บ่ได้เป็นโฮมแล้วพี่น้องนะ น้ำท่วม บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมพี่น้องเดี๋ยวระวังรอป้าวีบครับพี่น้อง
ยกไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลยก็มาเปลี่ยนเอาไม้มันมาลงให้หน่อย
<laughs> โอ้
ถอยถอย
เอ็น
ถอยให้ ลองดูเอง ยกไหวก็ไหวไม่ไหวก็เปลี่ยน จานมันกระดักกระเดิกจริงเลย
8 ศอก 2 เซน ไม่มีอะขาด
สองเซน
<laughs>
เดี๋ยวเอ็น
เอ็นเกลียว
ลองดู
ลองเบิ่งพี่น้อง
เดี๋ยวจะเพิ่งไปไหนนะออด
<laughs>
ติดแล้วลงไปดำ
ดึงแล้วไม่ต้องก็ขัด
เออ
ดึงแต่หรอก บอกให้ดูต้องเชือกหลอดดีๆอัพไปกัน
อืม
ดึง
ฝันมายังดีเลย
ตรงนู้นไม่ติดเหรอลุงตรงนู้น
ไม่ติดเลย
อืม
มันน่าจะมีปลาโตปลาอะไรโดด
เออ มาติดอยู่ตรงเนี้ย
ติดยุ่งบน
หนุนตรงหน้าฝายแล้วเนาะติดกันดี หนูของพี่ธม
มันยังมีติดตัวเทียนอ่ะ
เดี๋ยวของป้าก็ติด มาลองเมืองพี่น้อง
ปึ๊บ
อึบอึบ จังไดพี่น้องติดแล้วพี่น้องติดมาเป็นปลาบ่
ปลาสักตัว
บ่แม่นพี่น้อง
แล้วที่แรกไม่มีปลาแล้วหรอก
<laughs>
มันเหม็นหรือไงอ่อน
มันเพิ่ง ทีแรกป้า
มันเหม็นอยู่ไง
โอ้ทั้งหมดพี่น้องพุ่นติดปลา น่าจะเป็นปลาตองนะผมว่านะ ตะเพียนปลาตองครับ นะมาเขาย่อปลาครับดึงขึ้นเลยเนี่ย ก็โหย7 โล
ตัวเชี่ย
ปุ่นทั้งหน้าไฟเขาบอกเพิ่งวานแหทั้ง เป็นตักเอาแล้วพี่น้องคล้ายๆสวิงครับทั้งคนหน้าไฟ
ปลาอะไรแล้วต้ม เขาเรียกปลาอะไรปลาตอง
ปลาตองครับตองกาย อ่ะมึงพี่น้องย่อไม่เป็นยังไง ไปแล้วโดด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 แล้ว
โอ้โห มันโดดนกแขกหมดเลยเนาะ
ไม่ทันปลาเอง
เหลือแต่ปูไปให้ครับ
โดด
<laughs>
นกหมดอะ
เออ มันก็พอได้อะ
ไม่เอา ยอดำลงไปป้า
เดี๋ยวก่อน ขัดแย่เลยนะเดี๋ยวว่าไม่มีได้เย็บ
ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนยอดำลงวันนี้ผม ก็เลยมาลองอีกสักวันนะ N15 นะ
ผมที่ว่าไม่อยากยกเลยจริงติดน้อยๆก็ขัดเรา
N20
เห็น20มันจะเบาไอ้เห็น15มันจะเบา
ครับแต่ว่าเวลาปลาใหญ่ปลาอะไรมันก็ขาดนะขาดง่าย
ยังไม่เคยจับปลาสักตัวเลยยอปาก
เมื่อกี้
ไปโดดไปพี่น้องเอาเดี๋ยวเอาโดดออกอีกแล้วครับ
โดดแล้ว
โอ้โห
ตายเลยยอมไม่กินปลาแล้ว
เออ
เพราะไฟได้แล้ว
เอาไปขายให้แข็งดิ มันรับซื้อปากละ100ซื้อมา450เนี่ย เออ เป็นไงเรา
พี่ธมก็ไปปากหนึ่งครับพี่ธมครับ
ยอดำเป็นไงเรามันดำทั้งปากเลย
ก็สีดำเอง
นี่ก็สีดำนะครับ
ก็ยอเอ็นนี่แหละ
เห็น15
N15 N20 มีหมดครับ แล้วแต่สั่งครับ
สีดำ
ไม่ติดปลาดี
ยังไม่รู้เลยผมยังไม่ได้เอาลงเลยวันนี้
ไม่ลองเอาลงดูมั้ง
มันปากไปปากนั้นมันก็ได้ปลาตัวเยอะก็เลยลอง ปากเดิมครับเอาสิโดดบนน้อยพี่น้อง โอ้ยโดดแล้วพี่น้องโอ้ยโอ้ยได้จับแล้วครับได้จับปลาแล้วได้จับปลาแล้วครับพี่น้องนะ
ไหนมันติดตรงนี้
สนใจก็บอกนะยอดำอ่ะ
<laughs>
สัง
นี่แหละอยู่กับ
นี่ เอามาให้ดูตัวอย่างนี่
ปากเท่าไหร่ล่ะ
แล้วแต่เอ็นป่ะ
เอ็น20เหรอ
N20 ประมาณ220นะครับ
200 กว่าบาท
อันนี้ N15
อันนี้ N15
200 บาท
นิ่มดี
นี่
กลางแล้วปากเท่านี้หรือใหญ่กว่า
8 ศอกเท่านี้แหละ
8 ศอกครับป่ะ
ก็นั่นไง ที่ตรงเนี้ยเอ็น20มีมั้ง
มันมีแต่2 เซนครึ่งฮะ
ไม่มีมีแต่2 เส้นครึ่ง
เอาปลาอะไร
ปลาตัวเอง
ปลาตัวไหนด้วย
2 เซนครึ่งเรื่อง3ปากอะไรอยู่บ้าน
เออ
ก็นิ่มดี
นิ่มมะ
เป็นแบบพิเศษครับสั่งทำ
นี่มันเป็นสังพิเศษสังทำ
ไม่เอาธรรมดามาครับเอาพิเศษ
เอาพิเศษเลย
งั้นก็ต้อง8 ศอกจริงๆยังไม่ใช่ ยังเผาตลาดเลย
สั่งทำเลยครับ
อันนี้สังทำ8 ศอกคือ8 ศอกเป๊ะ
คือ8 ศอกไอ้ตลับเมตรนะครับไม่ใช่8 ศอกเราอะนะ
15 2 เซน 8
อ่ะ กระตุกครับพี่น้องปะวี กระตุกแล้วกระตุกแล้วเหลือจักตัว
3 ตัว
3 ตัวครับพี่น้อง
ที่ปากนั่นแล้วออด ขัดจริงเลยมั้ง
ขัดเลย มองไปก็ทะลุปุ๊บปุ๋ง
ทะลุปุ๊บโป๊กเลย
<laughs>
แล้วไม่ลองเอา
ใช้จน
N15 ไปใช้ก่อนละ
ที่นี่เท่าไหร่อ่ะ
N15 นี่200เนี่ยจะขาย
อ๋อ
ยี่ตือก็ซื้อมาให้น่ะ
ลองมัดเลย ฮะ ลองเลย
ตือจะซื้อมาให้
ฮะ
ยี่ตือจะซื้อมาให้
เนี่ยลองเลยเอา
จะหลงทำไมเราเอาจริงๆไง
<laughs>
ยอขัดลำคาญปลาหลงน่ะ
ครับ
อืม
โอ้ฝนจะตกไหมเนี่ย
ตกก็เหงาฮะ
เลยพี่น้อง
มันเน่าแล้ว
ติดไหลนิดขัดรถเยาวยาวแค่ตกเลยตรงเนี้ย
อืม
เอาออกยังอ่ะ
มันติดยอขึ้นมายอก็ขัด
อืมธรรมดาแหละ
ก็น้ำมันกัดดินนะ
อา
กัดไอ้น้ำกัดดินก็ลด
น้ำมันเซาะออกเนาะ
อา
เซาะเลยก็
ก็ธรรมดาครับ
มันก็โผล่ขึ้นมาเอง
ปากเลยนะแค่
ต้องยอปากเดิมแล้วมั้งผมว่าเนี่ย
ไอ้ปากนี่ ปากนี่นักแท้ๆบอกอะ
บอกเรามันอมน้ำกันนะแหมกันนะอย่าไป
อืม
อืมแต่เขาบอกคนขายเขายังบอกเลยว่ามันนัก
คือ ไอ้
เราจะเอาให้เหนียวเขาไว้อะ
แห่เนี่ยถ้าเอ็นเกลียวเนี่ยมันจะนัก
อืม
เราจะเอาเหนียวเขาไว้อย่างเดียวอะ
ครับ
แต่ไม่คิดว่ามันจะนักเลยไง
อืม
ยอเอ็น มันก็เหมือนกันแต่มันสีดำ
ครับผม
มันเป็นสีดำ
มีคนมาซื้อปลาเรา
มันวนในการตัวโต
อืม
ปลาวนตรงหยออะ
ไปนั่นแหละให้มันนอนอยู่นั่นแหละมาลุ้นปลาก่อน <chuckles>
ปลาวนในยอยกไม่ได้ปลา
เออใช่ครับลุง
อ่านไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
ถ้าไม่มีรถมันก็ไม่มีตัวนะ
<laughs>
มันต้องโดดออกก่อนเนาะ
เออ
ปลาสร้อยนี่เอาถ้าไม่โดดนะไม่เมียกไอ้นอนนิ่งๆเนี่ย
อืม
แต่ยกมันมาไม่มีปลาโดดนะดูตั้งเช้าที่มันมาเป็นฝูงไง
ครับ
พอเราเริ่มฮึกหยอฮู้
อือฮึ
นี่แหลนดีจริงเลยอ่ะโดดไปอ่ะ เพราะมันหนักอ่ะ
<chuckles>
มันก็ไม่นักก็เกินก็มันก็
อืม
น้อยแล้ว
เมื่อกี้เห็นเขาตอนนั้นได้ปรากฏอ่ะ
ตอนมันก็ไม่ได้อะไรจริงจังนี่นะ ตอนให้ มันต้องทำไม่น้ำใหญ่ต้องปักผ้าก่อน
ครับ
เขามาซื้อปลาไง
ไหนอ่ะ สีสบายเขา
ใช่
อืม
เอาไง
ไปมันดูมันเล่น
มาเอาปลานี่แหละมาเล่น
มาเอาปลาละมั้ง
เอาปลาด้วยแหละ
โอ้วัด
โอ้ก็แป๊บเดียวก็ได้ตั้งเยอะนั่น
อาจจะเข้าเรา
อืมโดดไปเลยพี่น้อง
มายังอยู่
มันขายยังเอามันเท่า
ยังไม่ทันได้ขายเลย
โอ้ไปแล้วครับโดดไปแล้ว โอ้โฮติดเลยพี่น้อง อืม3-4ตัวครับรอบนี้
ตัวน้อยจริงอะตัวโตไม่มี
ครับ
ตัวโตมันไปไหนหมดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ สลัดหงายดีหยอยเนี่ย
เดี๋ยวแกยกบอกไม่ไหวแล้ว จริงวางยอก็ไม่เป็น
เออ
มันเป็นนักวางยอไปหนางนะ
อืม
ต้านลมด้วยนะเนี่ย
ครับ
เหวียง
โต๊ะตรงเสานี่แล้ว
เหวียงไม่ไปเลยไง
เลี้ยงไม่เป็นนะ
วางไม่เป็นนะหาก
อืม
เลี้ยงไม่เป็นนะเขา
เขาเหวียงเราก็วางไม่เป็น เขาไม่เข้าใจเหวียงอ่ะ
คนที่นั่นผลเก่งก็ไปปิ้วปิ้ว
อืม
นี่หลงแล้วนี่ เขาไม่ได้คิดฝึกหัด
<laughs>
<laughs> ยังไม่เก่งพอ
ยกไปธรรมดาก็ยกได้
เท่าไหร่แล้วไม่เขา
เก่งมันเก่งแล้ว
ยกมาเท่าไหร่แล้วเขาก็วางไม่เป็นอยังนั่นแหละ ชาบู
เอา
โอ้ยชาบู
อย่ามาเด้
เดี๋ยว
อ
<laughs> องครักษ์พี่น้อง
มันจะพัดกันครับ
อ๋อ
มัน
กัดกันฮะ นี่นะพี่น้อง
หวง
ไอ้
นี่ครับ3ตัวพี่น้อง <laughs> โดดแล้วพี่น้องโอ้ยบ่ทันเลยพี่น้อง
ตัวเดียว
โอ้ยหลายตัวนะ
โอ้ยหลายตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยชาโคไอชาบู
เสือบัว
ชาบู
ที่เล่นหมาเนี่ยมันจะเห็นใครแต่ ใครแต่งตัวมาก็โก้ไม่ได้เลยละ
<laughs>
ยอมเลยเลยเด้อ
เอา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 
ไอ้ เว้ยตัวนี้ก็นี่เหม็น
นี่อย่าเด้อ
ไม่ได้
แหละอีจ้าไอ้
เหม็นชิบหายแล้วมันมาคนยาวคุกอะไรมาตรงวัง
เออหมดแล้วพี่น้อง <laughs> 3-4 ตัวครับบีบคนหักหมาครับเลี้ยงไว้กับลุงอ่อนนี่ครับ
ห้าตัวบ้าน
มีกี่ตัวลุง5ตัว
เหรอ
มี5ตัวพี่น้อง ครับ
ใช่เลยกลัวมันกัด
มันไม่กัดหรอก
ไอ้กัดคนไอ้กัดแล้วแต่มันขี้เล่นถ้าคนรู้จักด้วยมันวิ่งไปหลับมันยาวถึงหัวไหล
อืม
จ้าเอว
เลย
อือหือโดดก้อขาก้อแข้งเลยไง
อ๋อ
โอ้บนหัวไหลเลยแหละ
ได้จ่อยได้ยาค่ะนี่ ยกยออยู่ว่าไข่มันไก่ไม่ได้
โอ้ยโดดแล้วพี่น้องโดดแล้
โอ้ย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 
วนะ ปลาพี่น้อง
เอาละเริ่มมาแล้ว
<laughs> บ่บีบยกครับพี่น้องลุงออดเชียร์ครับมื้อนี้
กองเชียร์กองเชียร์
<laughs> ปลาเริ่มมาแล้วผู้ใดของผมย่อผู้ใดเป็น ว่างอยู่พี่น้อง
นอนอยู่นู่นน่ะ
นอนพุ่นละ กะว่าให้มันเต็มย่อสิไปยกพี่น้อง บ่แม่นครับว่าหันมัน
ปลาไปย่างไก่ ปลาไปย่างไก่ ย่างแล้ว
ว่าหันมันแดดนะพี่น้อง <laughs> ผมก็เลยมาห่มมัน เห็นปลาบีบติดดีๆครับก็เลยมาถ่ายคลิปปลาบีบครับว่าหันมันแดดคัก
เอ๊ะปลาที่ติดตรงนั้น ติดตรงนั้นตัวมันไปไหนเหรอ
เขาไปเอาแล้วมั้งเดี๋ยวมันกลับโดดกลับลงมาเหมือนเดิม
ก็นั่นน่ะขาวๆอยู่ไม่ใช่
ก็ติดขาวแล้วนะ
มันมี น้อง
ก็ติดขาวอยู่นะนะ
ใกล้ๆเสาอะฮะ
ปลาตะเพียน
เออ
ถ้าติดที่ทางด้านเหนือ
นั่น
ปลาถ้ามันโดดมันมีรุ่นมันก็เป็นยกน้อย
ใช่ครับลุง นี่บ่
นี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับพี่น้องเอา
เล็กกิ๊บ
เจอสองตัว
สองตัว
มันส่ง
ตัวนั้นไม่ยอม
<laughs>
ไม่รุดเลยนะ
ยอมเลยจะปั้ม
รัดให้มันแรงๆ
<laughs> โอ้นี่ปลาอะไรนะ400
450
โอ้ เอ็นเกลียวพี่น้อง
ชื่อจากไหนมาเนี่ย
โอ้
สังใครไม่รู้เนี่ย ใครเอามาก็
ซื้อจากสุไทย ซื้อมาตั้งสองปาก
ขายามาไทย <laughs> การขายามาเข้า
ใครจะว่ายอดีตรงไหนสังหมด
เออ
<laughs> ขายาวาเข้าสั่งมาตั้งสองปากคุณ
อืม
ซื้อเองเลยเองไปซื้อเลยร้าน
อ๋อซื้อทั้งทีเลย
ไม่ธรรมดาสองปากคุณน่ะ
อืม
ปากนึง2 เซนถึง
นี่
อืม
เป็นไงอันนี้2 เซน
2 เซน เก่งดูแล้วป๋า3 เซนมันหนีตัว
<laughs>
มีปลาอ่างนี่เหรอ
เราต้องมีแต่ปลาอ่าง
เอา ลงไปทำไม
ไปไล่น้ำแล้วพี่น้องไปไล่ปลาบ่เนาะ
เป็นไรฟ้า
นะมัน
มันร้อนมัน
ร้อนครับ
มันร้อนอีกพวกนี้มันลงน้ำวันๆนะ
อืม
ลงทางนู้นก็ไม่ลงมาลงทางนี้เฉย
ย่าต่อมึงเนี่ย
<laughs> มาไล่ปลาบ่เนาะครับ
อะไรปลาประวีบแล้วมึงเนี่ยอะไรปลาแม่มึงเนี่ย
อึ๊บ
มีจักตัว จ้อยมึงทำน้ำดังเธอ
เออ
ว่ายขึ้นเลย
ย่อยมา ย่อย
เออคือไปลงทางนู้นไป
ไปมามึงนี่มึง
ไปลงทางนู้นนู่น
อืม
นี่นี่
จ้อย
มึงนี่
มาเร็วขึ้นมาเออ
ไปนู่นนู่นนู่นไปนอนตรงรวย
มันต้องสลัดไปไกล
<laughs>
ไป มันต้องสลัดอยู่แล้วมาน่ะ
ถ้ามันลงปุ๊บมันก็พับพับพับไปนั่น
แน่
เห็นมั้
<laughs>
หมาพวกนี้ถ้าจะผายยากมันปวดจริง
ใจ
อืม
ไป
โอกาสมาเลยพี่น้อง ได้ยินเสียงพี่กับลุงอ่อนนี่หยุดงักเลยครับหยุดกึกเลย
เลยมารวยมารวยมันนอน
ว่ามันยาวมา
เนี่ย
มารวย
มารวยพี่น้อง
นอนเฝ้า
อืม
นอนเฝ้าแม่ครับ
เน็ตได้ปลาดุกหน้ากินกันเนาะ
อืม อึบเอ้าโดดไปแล้วพี่น้องโดดไปแล้วพี่น้อง
โดดไปแล้วเอาโดดไปแก้ว
โดดไปแล้วครับ
ผัดปลาแน่ๆออก
มีคันปลาแน่ๆวะ
เออ3-4ตัวพี่น้องรอบนี้ครับขอบคุณพี่ทุกท่านครับจึงใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเดี๋ยวไปยกยอต่อกันพี่น้อง <laughs> ขอบคุณครับ